บ๊วยอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าบ๊วยอะไรอ่ะแต่อร่อย อร่อยจริงๆนี่ มีแต่เม็ดใหญ่ๆทุกคนไม่มีเม็ดน้อย นี่
กินหลาย
เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่
กินไปเข้าก็ออกกินออกก็กิน แซ่บว่าแม่ว่า
ใช่ใช่บ๊วยผลไม้รวม มีสับปะรด แล้วก็มีองุ่นมี อุ้ยหลายอย่างมากอะเจอรี่
หัน
มี น้อยโอ้ยมันเป็นน้อยหนามีแอปเปิ้ลมี
พุทรา
ไม่สามารถเลือกรสได้นะคะ โลละ129บาทค่ะค่าส่ง49บาทนะคะครึ่งโล65บาทครับ ทุกคนถ้าใครสนใจสั่งคลิกเข้าไปหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะจะมีลิงก์อยู่ตรงนั้นแล้วก็คลิกเข้าไปสั่งได้นะคะ นะคะนะคะนะคะนี่มีแต่เม็ดใหญ่ๆมีแต่เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อร่อยด้วยเม็ดใหญ่ด้วย คิดถึงพี่ง่า ค่ะ ใครสนใจสั่งบ๊วยได้นะคะทุกคนโลละ129บาทค่ะครึ่งโลก็ขายนะคะ65บาทค่ะ
อ่อยบ่
ค่าส่ง49บาทค่ะ
บ่ทักไปหาหอยนะ หอยบ่ทังบ่อย
อร่อยมากกินทุกวันจะหมดแล้วจะหมดก่อนขายละ เราจะใส่กล่องพัสดุไปให้เลยนะคะทุกคนแล้วเราก็จะตักใส่อย่างนี้ไปฟิว เห็นไหม เดี๋ยวสั่งนะคะได้ค่ะ
เอียงมันน่ะมัน
ใครสนใจสั่งบ๊วยคลิกไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะคะแล้วก็คลิกไปที่ลิงก์หน้า
ใส่ถุง ใส่ถุงป่า
TikTok ได้เลยค่ะแล้วก็เข้าไปสั่งในไลน์ได้เลยนะคะ สั่งบ๊วยใช่ไหม ให้อันนี้ด้วยให้รูปพร้อมลายเซ็นด้วยนี่เรากำลังจะเซ็นรูปเลยนี่ ขายอะไรคะบ๊วยค่ะ ในแม่โอนแล้วนะคะขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ขายบ๊วยค่ะบ๊วยผลไม้รวมค่ะนี่ เอ้ยนี่บ๊วยผลไม้รวมมีแต่เม็ดใหญ่ๆนะคะ ทุกคนค่ะอุ้ย FC แม่ค้าเลยเหรอ อ๋อ CF แม่ค้า ไม่ได้ตอนนี้ CF แม่ค้าไม่ได้ต้อง CF ของแม่ค้าก่อนนะคะ นี่บ๊วยค่ะบ๊วย1 กิโล129 บาทค่าส่ง49 บาทนะคะ ครึ่งกิโลก็ขายนะคะ65 บาทค่าส่ง49 บาทเหมือนกัน สั่ง1 โล2 โล3 โล4 โล5 โล6 โล7 โล8 โล9 โล10 โลก็ค่าส่ง49 บาทนะคะ ไม่บวกเพิ่มค่ะ
ตากแห้งแห้งแต่แล้วยังมาพึ่ง
บวกเพิ่มนะคะ รอดูพี่หน้าเล่นวอลเลย์อยู่ครับขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะช่วงนี้พักผ่อนค่ะ ใช้ร่างกายหนักมานานแล้วค่ะขอช่วงนี้ขอพักผ่อนก่อนนะคะ เฮ็ด พี่หน้าบ๊วยโลละเท่าไหร่คะ1 โล129 บาทค่ะค่าส่ง49 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจจะสั่งนะคะทุกคนเข้าไปหน้าโปรไฟล์ TikTok เลยค่ะแล้วก็คลิกลิงก์แล้วก็ คลิกเข้าไปแล้วก็สั่งในไลน์นั้นได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าไปตอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่ค้ายังไม่ว่างค่ะ ถ้าแม่ค้าลงไลฟ์เดี๋ยวแม่ค้าจะไปตอบนะคะทุกคน สวยมากน้องหน้าขอบคุณค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปแพ็คของต่อก่อน นะคะถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะทุกคนคลิกไลน์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็คลิกเข้าไปสั่งได้เลยนะคะหรือว่าอยากสั่งสบู่สั่งหมูแผ่นสั่งโกโก้สั่งกาแฟคลิกไปที่ลิงก์เดียวกันได้เลยค่ะแล้วแม่ค้าจะไปตอบนะคะทุกคน ไปก่อนนะคะ